เนี่ยผมเนี่ย
ตำแหน่ง ที่เจาะรถท่อน้ำดีนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำการแก้ไขนะครับผม อยู่ในขั้นตอนการสกัด สกัดวาง วางระยะของท่อนะครับ นะครับจากมืออาชีพเครื่องมือพร้อม แต่บางท่านใช้หินเจียลูกหมู ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้า ไม่มีแต่พื้นที่อย่างนี้นะครับก็เหมาะกับ ใช้กรรไกรนะครับผม
ตัดสูงโพด ต่อเนี่ยยาวเลย ต่อยาวจะไกลกับห้างเราเนี่ย
เดี๋ยวมาดู ตอนเชื่อมท่อกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนเชื่อมนะครับ
ตัดตัวล่างลงอีก
อ่าเดี๋ยวให้ ช่างใหญ่ของเราทำการตัดก่อนนะครับ แผลแผลนี้เนาะแผลที่เกิดจาก เจาะไอ ติดตั้งท่อไอติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมแผลนี้นะครับ เจาะไปโดนท่อน้ำดีนะครับผมเดี๋ยว ทีมงานช่างประปาของจารย์สุขนะ กำลังต่อท่อน้ำดีคืนนะครับผมแล้วก็หลบตำแหน่ง เครื่องติดตั้งทำเอ่อเครื่องติดตั้งทำน้ำอุ่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวรับชมพร้อมๆกันเลยครับผมทุกท่าน
เอาอะไรมา
ครับเราจะใช้เครื่องเชื่อมท่อตัวนี้นะครับทุกท่านเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ เตรียมหน้างานก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องตัวนี้เนาะเชื่อมท่อนะใช้ความร้อนนะครับเสียบไฟฟ้านะครับผม
ข้าวขี้เรา
ในการภาพนะครับ
โอ้ขอยไปหาพญายาอยู่หลังว่าซั่น
โอเค โอเคครับ ร้อนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจี้เข้าไป จี้เข้าไป จี้โดยใช้ความร้อนนะครับทุกท่าน หนึ่งวันพันคอนเทนต์นะครับ งานไม่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียว อ๋อไม่ใช่นะครับทุกท่านอันนี้คือการทำงานเนาะเราก็ถ่ายทอด
ความรู้เปลี่ยนความรู้นี่เล็กๆน้อย
ถ่ายทอดความรู้เนาะ ความรู้เล็กๆน้อยๆอ่านะครับใช้ความร้อนอัดเข้าไป อ่า
เสียบไว้เสียบไว้
อืมเสียบเสียบไฟครับ อีกกักนึงครับผมเสียบไฟ นี่ครับผมเชื่อมตัวบนสับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือตัวล่างเราก็ไปเชื่อมอีกทีหนึ่งนะครับ ชาร์จ ไฟไว้ก่อนนะครับให้ความร้อนเนาะเครื่องเชื่อมท่อ พี อี นะครับผมอ่าขนาดหนึ่งไอ้นิ้วครึ่งนะครับท่อของเรา
เอ็มไม่ได้หน่อยเอาไปจี้
นะครับ นั่นนี่ครับนี่ยังโดนแล้วนี่ขนาดมืออาชีพยังโดนเลยนะครับทุกท่านต้อง
หน่อยโจ้
ต้องระมัดระวังนะครับผมระมัดระวัง
เรื่อง
นะครับผม
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
นะครับท่อ พี อี นะครับโดยใช้ความร้อนนะครับผมขั้นที่สองอ่า ตัวล่างนี่จะเข้ายากนะครับทุกท่านตัวล่างนะ เนี่ย ตัวล่างนี่จะเข้ายากหน่อยนะครับผม เพราะว่าระยะในการ
แรงดันออกมา
เผื่อเราเผื่อไว้สองเซนเนาะ จะใช้ความร้อนนะครับบี้นะครับผม
เอาอะไรกดก็
นี่ครับ
ไอ้ที่กดก็ไม่มีอ่ะ
ถ้าร้อนมากก็ปลายท่อมันก็จะหดพอหดเชื่อมมันก็จะอุดปิดตันนะครับผมอ่ะ นี่ครับ
ปล่อยน้อยปล่อยถอยถอย
อ่า อ่า
โอ้โห แน่นอนแน่นอนนี
โอเคก็ถือว่าสำเร็จนะครับผมเสร็จไปหนึ่งงานนะครับผมฮะ
่ สำเร็จป่ะพบ <laughs> ต้องเทดูก่อน
สำเร็จครับสำเร็จ เดี๋ยวเราให้มันเย็นแล้วก็ปล่อยน้ำเทสดูก็ ทราบผลครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ นะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเคสใหม่เดี๋ยวเราไปติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
เราให้ทำไมทำเป็นลมเช็คหน้า
เคสนี้เราก็จะขอ
ทำไมทำเป็นลม
จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ